ไม่ไหวเฮ้ยเบคอนชุดเล็กมา เบคอนดีมคนนี้เขาสตรีมเมอร์เนี่ย ใช่ปะ
ไม่โง่
เลิก NG อ๋อ ลีดกอเป็น70
เออ
เฮ้ยเรามีเม็ดส้มเฮ้ยอดีตร้อยดาวมาด้วย
เรื่องของเขาเถอะ
ลุยโลด
กด
ไปเล t โก
ไป
เราจะเล่นกากๆแบบป่วยๆให้เขา เอ้ย
อ๋อโอเคกดท่าดอเรีย แมวอ่อนไม่รักเลย
บอกเขาก่อนบอกเขาก่อน บอกไม่ทัน บอกในเกมมันอะ
โอ้ย
ที่นี่
ไม่อะไร
ที่นี่ เอ๊ะ skin แชร์หมดแล้วเธอ <laughs> โคตรหนุกเลย แบกไม่ไหว เธอเล่น carry ปะเธอเล่นสจวตดีกว่า
ไม่เอาไม่เล่นแล้ว
เธอเล่น mage ใช่ปะ
อือฮึ
ไม่งั้นผมเปิดรับอ่ะ
กดห้ากดห้าไม่โยนละโยนไม่ไหว
เฮ้ยเอาดับเอาวิกเป็นนัวดีกว่า
เพื่อจะพบ คนที่ดี
หมดชั้น
เบคอนดีม เจอบ่อยนะเบคอนดีมนะ จะเปิดกีฬาก่อนเลยจังหวะนี้
เอาไปก่อนก็ได้ขอดูอีกสักตัวค่ะ แค่แค่ดีกัน
หายาถ้ากดหายาโดนฟินิกซ์แน่เลย ไม่เป็นไรเราเชื่อใจกัน
ก็
เชื่อใจกันเลยครับ
อืม
เจอไวโอว่ะ มันไม่เอาสจวตมา
เพื่อนจะเล่นดอเรียใช่ไหม
หึรอเดียวเหรอ
ได้ ส่วนตัวเขาเรียกแค่รอเดี๋ยว
เออรอเรียหาคู่กลางโหดๆมาตัว
เออ อีลู
ที่รู้อ่ะ
เนี่ยตัวนี้
เฮ้ยวันนี้
อีลูน่าจะคุ้ม
แต่จะเลทนะ
ได้หมด
เลทจัดเลยนะ
ไม่เด็ดหรอก เล่นได้
โอเค
เดทก็ นะ
เพราะ damage ดึง damage จากดอเรียอยู่แล้ว damage มีพออยู่ เดี๋ยวเส้นลมเหรอ
โซนยับเลย
อะไรลง
เดี๋ยวมาโลม อ่ากด100 ดาวนี่เจอฮีโร่แปลกๆเยอะจัด
ใช่
กดกับตี100 ดาวเจอแต่แบบเนี้ย สติ๊กเกอร์ไปแล้ว
ไม่เป็นไรถ้าเป็นเดียวมาลงก็เล่นได้อยู่
เฮ้ยเอาตันพื้นไปคุ้มปะ
ผมอยู่ถ้าได้นัวนะ
ไม่ไม่ไม่เอาดีกว่า damage มันล้นนะดีฝั่ง
มันอยู่ นอกจากว่าเข้าไปเบิร์ดเลยอ่ะ
น่า น่าจะ snowball จัดเกม
อ๋อ ไม่ไหวไม่ไหว หวัดไม่หายสักที
จะเจอเตี่ยวเซี่ยนโลมก็ได้นะวิกเตอร์นะ เอาเราเรียกมาชนเลนเหรอ
เมตี้มีเม็ดฟ้าสองคนจังหวะนี้
วะ อ๋อ
ไม่ช้าใครๆก็เก็บได้ ได้
เขาอาจกำลังเก็บส้มอยู่ก็ได้
อ่ะ
เก็บเพิ่งต้องเก็บตั้งแต่เม็ดม่วงขึ้นไปนะ เก็บเม็ดฟ้าไม่ทันเม็ดส้ม
เขาน่าจะเก็บตั้งแต่ไอ้นี่แล้วมั้ง คะแนนน่าจะรีเพิ่งรีไอ้วันแรกอะน่าจะรีวันเนี้ย
อืม
สัปดาห์ที่สองไง
อันนี้สัปดาห์ที่สองเหรออันนี้วันที่เท่าไหร่ 10เอ้ยยังไม่10นี่นะ เดี๋ยวจะไปวันที่10แล้วนะ รีบรีบรีบ
มันรีทุกไอ้นี่ไงเม็ดส้มมันรีทุกสิ้นเดือนเลย อะไรอะ
ตอนนี้ดูอะไร
เขียนว่าไงนะเมื่อกี้ กดยอมแพ้ให้หน่อยครับ
ไม่ดูค่ะนมเลย นมกูใหญ่เดียวกูไม่ดูหรอก
เฮ้ยมันกดไม่ได้นะเป็นไร
เดี๋ยวฉันรู้
เจ็บเยอะเลย
เอาเรื่องครึ่งหลอด
ดูคู่กลางขนาดนะ
ก็อยู่เนี่ย
เรียวมาโล
เราเรียกขีดเดียว
จบบน
อุ้ย
จบไหน
โอ้ยโอ้โคตรเจ็บเลย จะม้วนมา
จากบนอยู่
โอเคครับ
ลมขึ้น
ถอยละ วิ่งยาวเลย
เอาเรียบร้อยไปโอม้วนแล้วด้วย <laughs> เรียบร้อยดีน้อง
อ่ามันตัวอะไรนะเป็นมันดอ
เป็นอันต่อครับ
ม้วนไปแล้วก็โดนดีน้อง ทำนิ่งไปจัด
เราเรียกครึ่งหลอดแล้ว
นั่นไป
เฮ้ยเราเลี้ยวมั่วเราเล่นมั่ว อ่าไอ้นี่ครับ
ไอเรียมาเรียมาเรียนอนหลัง สวยเลย นวดหลังให้อยู่อะเอ้ย
เฮ้ย
ไม่ได้
เน็ตไหลเน็ตไหลเน็ตไหลมากเลย เฮ้ยไปโอ
ไม่ได้ หลังอะ
โอตายไปโอตาย ดึงดอ
หลังให้
เฮ้ยมันจะตายนะ ดึงดอโคตรเลย
เมื่อกี้มันหลับสอง
พี่อยู่พี่อยู่พี่ ก็บูต่อได้ปะวะไม่ได้ไม่ได้ รีนะ ให้รีดีกว่า
มึงจะอยู่หลังป้อมกูมึงก็เพื่อทำอะไรมีประโยชน์กับชีวิตกูหน่อยเถอะ
ตอนเลี้ยวขึ้นไป
เห็นไหม เห็นไหม
กลางเธอตกนะเธอไม่ได้เคลียร์กลางก่อน
ก็เขาเดินไปเคลียร์อ้าวเราเรียกมันเดินมากันไอ้นั่นน่ะเจียวเซียนเนี่ย
เราเลี้ยวมันรอเคลียร์คีบก่อนค่อยขึ้นไปเติมไง เว็บที่สองนะ
ก็เขาไปไม่ได้ ไงตะเกียอะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร บนไปล่างสอง
ออกละ
ไม่เน็ตไหลอะเป็นไรอะ
มา
รอล็อกขาหน่อย มันมาเอาคีบตัวนี้แน่นอน
อืม
อุ้ย อุ้ยวางอันติเลยวะโอ้โห
ออกเลย ดัก ดักแอลซ้ายเนี่ย
เน็ตไหลยังว่า
น้องคอมไม่
แต่กูไหลอยู่ก่อน
น่าจะเอาบน วันนี้มา
ไปจะซ้อมบนแล้ว
จับได้ปะ
แต่จริงๆต้องลงมาเล่นล่าง
คีร่ามาไม่ทันด้วย
ไม่โดนเรียก
มัน
หายละ กลางเสียนะเป็นอย่างเงี้ย
วิ่งแข่งต่อ
โอ้เรียบร้อย
ที่มันชนกันมันยังไม่ได้ไอ้นี่เลย
อีกสองคนไม่ได้พอนะ
เป็นคู่
ไม่พอเดี๋ยวไปเลย
โดน โอ้เราเลี้ยว
กำลังไปกำลังไป
กำลังไปมาแล้วมาแล้วเล่นได้เล่นได้
โอ้ตายอยู่ดี
ตุยเลย
กลางเข้ากลางเข้า
เราไม่รับทางให้กูหลับเป็นไรเนี่ย
กำลัง
ใจเย็นเถอะ
เฮ้ย
damage ไม่พอนะตัวใหม่ครับ
อืมจริง ขาดโคตรเอาเป็นออฟแล้วขาดดาเมจ โดนเฉย
ล่าง
กันไหวปะ
ไหน
ใจเย็นนะ
โถห้า
สองเป็น เนี่ยมัน เคกี้ไป
โดเรียยังไม่มีของ โดเรียมันต้องรอของ ต้นเกมมันทำอะไรไม่ได้โดเรีย
เว็บไป ไวโอเต้าอยู่ล่าง
ดูหน่อยดูหน่อย
จะเล่นก็เล่น เราเรียกตัวเดียวเลย
ดูชิบหาย โอ้โหเราเรียว
แปลงสปิดแปลง
ไม่สวยนะ
ผมกลับไปรับเองนะ
ล่างเข้าล่างเข้า
โอเคครับ กลับละกลับละ
เอารอเว็บมาเดี๋ยวจะอันติให้
เฮ้ยดูเพื่อนหน่อยดูเพื่อนหน่อย
ทำเว็บนะ
ผมเอากลางได้ปะ นี่ขึ้นไปบนนะ
สัมพันธ์แห่งสายเลือดไม่อาจตัดขาดได้ง่าย
พอนะพอนะพอนะปล่อยนะ ดีแล้วนะ
ลิงเหยื่อไม่มีมานะ
เอาเยอะก็ได้
โอ๊ย
โอ้โหไม่ใช่สามตัว
โอ๊ย ออกแล้วออกแล้ว
ก่อให้เกิดข้อผิดพลาด
ขอโทษขอโทษไม่มีอะไรเลยนะ
สามตัวเลยนะ
แบบไม่มีมานา
โอ้โหกีฬาเหยียบไม่เข้าเลยอ่ะ
อืม
จะได้ตัดเรื่องได้อีกนิดนึง
รอบคอบไม่ใช่ความขี้ขลาด
มาละ 3 2 1เดี๋ยวไปงั้นละออกละ
เอ้ยเอ้าไม่รอ เรียบร้อยดีเนาะ ถอยมา
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
อืม
เราจะแพ้ตรงเวฟ
กลางเล่นอีกแล้ว
ตายไปเลยเปิด เรา object ได้นะ เราไม่ได้โฟกัส object
อ๋อ
กำลังทำเว็บเสร็จอะ ไปรับกลาง อยู่ขวา
อ่ะ
โอ๊ย เข้าทางเข้าทาง
เฮ้ยใครเข้าไปอ่ะเอ้า
เหยียบ
ความภักดีจากนินจามีราคามหาศาล
เหยียบเข้าเมื่อกี้ไม่เข้า ขอเป็นอีกครับ
10 นาที20 วิประมาณนี้ โอ้โอ้ไบโอ
ลองระวัง เราเรียกกลางที
อืม
ทีละเอานะ
ใช่เลยโอ
ระวัง
คนแช่
ทีละ
เสียหมดเสียหมดหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว โอ้โห ไม่คิดว่าเอาได้คือ
ความรีบร้อนก่อให้เกิดข้อผิดพลาด
อ้าว
เฮ้ยจะไล่เลยเหรอ
ตัวทีตัวทีตัวที
กูเห็นโดนเตี่ยวเซียนแช่หลายรอบ
กีฬา กีฬาจะเอาดาร์กครับ
ก็ต้องเอา dark อะเธอมาเอา dark ดีกว่า
แล้วก็ตีครึ่งหลอดก่อน
มัน8 นาทีอะ
แต่นาทีแต่ว่า
อะ
เกมตาม เอาอะไรได้เอาไปก่อนนะตอน
เดี๋ยวผมทำล่างให้ไปไปก่อนเลย
ดุดันขึ้น
อืม
เดี๋ยวมันหลบง่ายเออกูเห็นโดนแช่ตายสองรอบสามรอบแล้วเนี่ย
ความภักดีจากนินจามีราคามหาศาล
กูไม่โดนหรอก
ลงอยู่นะ
โลมึงอะโดน เหี้ยตายไปสามตัวน่ะเตี่ยวแช่ทุกตัว
ลง ลงเป็นผู้หญิงนะค่อย
เป็นผู้หญิงเป็นผู้ชายก็ช่างเถอะแต่เล่นแล้วโดนก็ออกดิออกเถอะ
จะขึ้นไปอยู่บนจุด
ออกยิวมาทำไมอะ
เดี๋ยวมา เดี๋ยวมาติดเว็บนะ
ๆสุดมี
หึ
เดี๋ยวมาติดเว็บเดี๋ยวติดเว็บ
เล่นเล่นแล้วโดนแช่ออกมาทำไม
เฮ้ย
เขารีนะรีนะ
อืม
ผมไปต้องไปรับเลย ให้โทรมา เดี๋ยวมาไปนะไม่ได้ไป
รอบคอบไม่ใช่ความขี้ขลาด
ไม่ระวังเดี๋ยวมา โดนมันอ่ะ
กำลังไปกำลังไป
ทำเว็บล่างไปเลยครับไม่ต้องมาก็ได้
ปิดได้นะ
เอาไปกิน
โอ้โหเสีย skill ไคไปแล้วอ่ะ
ไม่น่าได้นะ
โปรยปลายดังสายฝน
ล่างเข้า กำลังไป
เอ้าไอ้เหี้ยกูกด
โซนดาร์กเหรอ
เอ๊ะโดนแช่ไปด้วย
จะเอาฟิกออกแล้ว
โอ้
โอ้ย
มือไปโดน
ตีดาร์กเข้าแหละ
ปิดไม่ทัน
เมื่อกี้เมื่อกี้จะลากฟิกออกแล้วมือไปโดนฟิกโอ้กูจะบ้าไม่สุด
เอาไปกิน
เชือกกลาง
เคลียร์เลยเลย เขาบอกแล้ว
ความภักดีจากนินจามีราคามหาศาล
หายหมดเนาะ
เงินดอก
อะไรอยู่นั่นนะโอ้
ผมรอซ้อนให้ยาอยู่ โอเค
แค่ดูไป โอ้ชิบหาย
โอ้
ไป
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
ออกกันเลยงั้นอะ
สักวันข้าจะขึ้นไปอยู่บนจุดสูงคมมีดนับพันเล่ม
ออกได้ไหม
อะไร เดี๋ยวมาไม่มีฟิก ต้องถอย ไปยาวเลย คีร่าไปโดนเยอะมาก ที่แบกไม่ไหวเนาะ
ของเราถูกโจมตี
สองละ รอ
เฮ้ย
ไม่ถึงอ่ะโทษครับ นั่นเดี๋ยวไม่พอหรอก
โอ้ชิบหายแล้ว
ไปยืนติด แล้วก็
ถ้าดาบแดงน่าจะได้
รอบคอบไม่ใช่ความขี้ขลาด
เฮ้ย
ป้อมในของเราถูกโจมตี
ไปโอทำล่าง
เกิดกี่วิอะ โอ้ยเบคอนดีม
อีก 20
ไอ้น้อง
เอง
ป้อมในของเราถูกโจม
ชีวิตไม่น่าไหวอะ
โอ้ น้อยว่ะ โอ้ย
<laughs>
เบคอนดีมก็แบกไม่ไหวครับทั้งมัน
มันจะแบกไหวอ่ะ แบกไหวไหว เดินแบบนี้ ก็มันโดนแช่ตายไปต้องสามตัวแล้วมันยังไม่ออกเลยยังออกอยู่ที่
จริงๆคีร่ามันควรเล่นง่ายนะเกม มันไม่รู้จังหวะเพื่อนนะดิประเด็นนะ